สวัสดีครับ วันนี้จะ สำหรับ บี บี Channel นะครับ จะมารีวิวกันในเรื่องของ ไก่บอสว้าวครับ ช่วงนี้จัดโปรอยู่ครับ ถอดแมสดีกว่า เพราะว่าอยู่คนเดียว นี่ครับ นี้เป็นโปรโมชั่นวันนี้ เจ็ด จุดเจ็ด นะฮะ เจ็ดจุดเจ็ด หมายความว่า เจ็ดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบเจ็ด บาทประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ประกอบด้วย ดูนะครับ ไก่กี่ไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไม้ครับ ไก่สี่ไม้ อันนี้อยู่ อยู่ในสภาพที่พร้อมรับประทานนะครับ คุ้มมากนะฮะ สำหรับไม้ละยี่สิบ สี่ไม้ก็แปดสิบเข้าไปแล้ว อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดบาท และยังไม่พอ ยังมี ข้าวเหนียวและน้ำจิ้มครับว้าย โทษทีครับ โอเค ก็ยังมีน้ำจิ้มและข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปกติก็สิบบาทนะครับ อันนี้ก็รวมมูลค่าแล้วถ้าซื้อไม่ได้ซื้อในโปรโมชั่นเนี่ย ก็จะเป็น เก้าสิบบาท แต่ตอนนี้เพื่อ ตอบสนองสภาวะเศรษฐกิจ นะครับ ของบ้านเรานะ ปัจจุบัน วิกฤตต่างๆนะครับ โควิด ก็ ทางไก่บอสว้าวเนี่ย ก็เลย ลดเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ หากินกันนะครับ โทรไปได้ที่เบอร์นี้เลยครับ หรือว่า Facebook นะครับ ครับ ก็ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ